สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ กกต.มีมติส่งศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของสวหมอเกศ เหตุอ้างจบด็อกเตอร์มแคลิฟอร์เนียเข้าข่ายหลอกลวงชี้ไม่ได้ไปเรียนจริง ไม่มีการรับรองจากหน่วยงานในไทย วันที่ 30 เมษายน 2568 มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้พิจารณาและมีมติให้ส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาตามมาตรา 62 ของพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 เพื่อวินิจฉัยสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวกรณีกระทำการหลอกลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณตามมาตรา 77 วงเล็บ 4 ของกฎหมายเดียวกัน จากเหตุแจ้งว่ามีคุณสมบัติด็อกเตอร์จากม.แคลิฟอร์เนีย ในการยื่นสมัครสว ตามที่สำนักงานกกต.โดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนได้เสนอรายงานผลการตรวจสอบพร้อมความเห็นว่าการจะใช้คำนำหน้าด็อกเตอร์ จะต้องเป็นการไปเรียนจริงและเรียนจบได้วุฒิบัตรมาแล้วอีกทั้ง California University เป็นมหาวิทยาลัยที่ใช้วิธีให้ส่งรายงาน และการเทียบโอนเกรดซึ่งยังไม่ได้มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทย สำหรับคดีนี้หลังมีผู้ยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบกก.มีมติสั่งรับเป็นสำนวนเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 จากนั้นสำนักงานได้ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมกก.ครั้งแรกเมื่อ 31 ตุลาคม 2567 และอีกครั้งในวันที่ 5 พ.ย 2567 แต่กกต.เห็นว่าข้อมูลยังไม่ครบถ้วนจึงให้สำนักงานไปดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม ก่อนที่นายอิทธิพรบุญประคองประธาน กกต.จะให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าจะพิจารณาคดีนี้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ ทั้งนี้มาตรา 77 วงเล็บ 4 ของพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 กำหนดว่าผู้ใดกระทำการหลอกลวงบังคับขู่เข็ญใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้บุคคลอื่นเข้าใจผิด ในคุณสมบัติความรู้ความสามารถหรือชื่อเสียงเกียรติคุณของผู้สมัครใด เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิเลือกลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้ใด มีโทษจำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ซึ่งหากศาลฎีกาประทับรับฟ้องแพทย์หญิงเกศกมลจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สวไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา นอกจากนี้แพทย์หญิงเกศกมลยังถูกร้องในเรื่องของฮั้วเลือกสวซึ่งกกต.ยังไม่ได้พิจารณา คาดว่าจะถูกรวมพิจารณากับกรณีที่กกต.มีการตั้งคณะกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่ DSI สอบกระบวนการฮั้วเลือกสวทั้งหมด ทั้งเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ